วันนี้จะมา ชวนเพื่อนๆมาดู ทางขึ้นวัดธรรมนะฮะวัดธรรม โพธิ์ทอง หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลแม่กษา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เดี๋ยวจะขึ้นไป ถึงถ้ำข้างบนเลยครับ เพื่อจะให้ดูวิว งามๆเนาะครับเนาะ นี่เป็นทางขึ้นครับ เป็นบันไดทางขึ้น วัดธรรม ที่พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นได้ ปฏิบัติธรรมกัน เป็นวัดปฏิบัติธรรมครับ บรรยากาศธรรมชาติล้วนๆครับ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้หลายๆชนิดครับมี ไม้แดงไม้สัก ไม้หลายๆอย่างที่ผมบอกรู้จัก ขึ้นมาเกือบถึงแล้วครับ นี่ก็เป็นกุฏินะฮะถ้ำน้อยๆสำหรับปฏิบัติธรรมครับ ใกล้ถึงแล้วครับ มีถ้ำเล็กถ้ำน้อยอยู่ในนี้ตัวนะฮะ แต่เข้าไปไม่ได้ครับบ่มีไฟ เอามาพอวิวกันเนาะครับเนาะมาพอวิวมุมสูงครับ จะหันโดยรอบเลยครับ อันนี้เป็น ตำบลแม่กษาครับ มีหลายหมู่บ้านอยู่ แต่จะเป็นตำบลแม่กษาขึ้นอยู่กับเป็นตำบลแม่กษาเป็นเขตต่อเนื่องกันครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็เป็นจุดสูงสุดแล้วเนาะครับเนาะ ถ้ำที่ ครูบาอาจารย์ มาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกัน ช่วงเข้าพรรษาครับ มีนกมีค้างคาว นี่แหละครับบรรยากาศ โดยรอบ สงบเงียบ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะถ้ามีไฟเข้าไปในถ้ำนะครับผมจะ พาไปพอถ้ำค้างคาวนะครับเนาะมีหลายถ้ำอยู่อยู่ข้างในนะฮะอยู่ในซอกนี้ ลงไปข้างล่างนี้ ครับสวัสดีครับ